Bounce.
Lately, I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. When the morning comes and we see what we've become. In the cold light of day, we're a flame in the wind, not the fire that we begun. Every argument, every word we can't take back. 'Cause with all that has happened, I think that we both know the way that the story ends. Then only for a minute I want to change my mind, 'cause this just don't feel right to me. I wanna raise your spirits, I want to see you smile, but no, that means I'll have to leave. No, that means I'll have to leave. Lately, I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. When the evening falls and I'm left there with my thoughts and the image of you being with someone else, well, it's eating me up inside. But we ran our course, we pretended we're okay. Now if we jump together.
อย่าไปสนใจดราม่าต้นคลิปนะครับเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ผมมีนามว่าเด็กชายรพีพัฒน์ทุย นายรพีพัฒน์โชตินอก และมีชื่อเล่นว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ เมื่อต้นคลิปเป็นเหตุการณ์ของเรื่องในแคนของผมเอง ซึ่งผมเป็นหัวหน้าแคนแล้วก็เรื่องมันผ่านไปไวมาก มันก็แค่ปีเดียวเองเนาะ ก็ครั้งนี้ผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับสารภาพโง่ๆหรือว่าผมมีหลายเรื่อง ผมเป็นคนที่ขี้เกียจมากแล้วก็ค่อนข้างจะติดเล่นนะ บางครั้งเห็นผมขำขำอะไรแปลกๆก็อย่าว่าผมเสพแล้วกันนะครับผมขอโทษ แล้วก็และอะไรวะกูลืมแล้วอ๋อ เรื่องที่ผมอยากระบายหนึ่งเรื่องก็คือโรงเรียนเขาพิมพ์ชื่อผมผิดเขาพิมพ์ตกไป2ตัว ซึ่งทำให้ผมกลายเป็นเด็กคนใหม่กลายไม่ใช่ชื่อเดิมอีกต่อไปผมไม่ใช่ระพีพัฒน์อีกต่อไปแล้วผมคือพัฒน์โชติออกกับครูอาจารย์ ผมอยากจะร้องเรียนเรื่องนี้มานานแล้วแต่ก็ร้องเรียนไปแล้วแหละเพราะฉะนั้น อย่าไปคิดอะไรมาก ผมมาครั้งนี้ผมมาเพื่อถ่วงเวลา ให้คลิปมันถึง3นาทีนะมั้งแล้วก็อย่าไปคิดมากกับภาพพื้นหลังนะเพราะว่าผมไม่ได้จัดงานศพใครผมขอโทษแต่ผมคิดอะไรไม่ออกจริงๆก็เลยเอาพื้นหลังอย่างนี้นะ งานอดิเรกนั่นเลย เออครับ ผมมีงานอดิเรกอยู่ 2-3 อย่างก็คือ 1 ผมเล่นดนตรีสากลได้เครื่องดนตรีที่เล่นคือยูโฟเนียมเพราะผมเป็นวงโย 2 ผมชอบเล่นเกมแล้วก็ มีทีม ของตัวเองด้วยแล้วก็ 3 ชอบดูหนังดูการ์ตูนอะไรก็ได้ที่มันดูแล้ว สนุกผ่อนคลาย งานเสริมเหรอ งานเสริมแต่ก่อนผมเคย พากย์การ์ตูนพากย์มังงะอะไรพวกนี้เคยรับจ้างพากย์ แต่ด้วยความที่มันเคยไม่ลงรอยเรื่องค่าจ้างแล้วก็อะไรสักอย่าง บวกกับผมโดนกดราคาด้วยผมก็เลย เปลี่ยนพอผมเลิกออกวงการมาจากตอนนี้ปัจจุบันก็เป็น พ่อค้าขายไอเทมขายของตามเกมต่างๆประมาณนี้ครับผม ถ้างั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยกันนะเพราะว่ามันเลยเวลามาเยอะแล้วแล้วก็บ๊ายบายครับทุกคน
照らすは闇僕らは歩き慣れて。